หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่เก้าเทวรูปชาวอินคาตอนผจญมนุษย์เสือดาว ท่ามกลางการโจมตีในระยะยาวอย่างนั้นเราทุกคนปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันไว้อย่างเต็มไปด้วยความอดทนและอดกลั้นจนกระทั่งห่าฝนของลูกธนูชุดแรกเหล่านั้นผ่านไปและแลเห็นร่างอันสูงใหญ่กับร่างซึ่งเต็มไปด้วยจุดดำๆปรากฏวอบวอบแวมแวม ลงมาตามทางซึ่งปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้และเถาวัลย์ ปืนในมือของตาเกิลและข้าพเจ้าจึงลั่นออกไปและทันใดที่การยิงเริ่มต้น มันเป็นสัญญาณเหมือนเรียกให้เสียงปืนกระบอกอื่นๆทั้งไรเฟิลลูกซองและปืนสั้นดังตามมาอย่างสนั่นหวั่นไหวข้าพเจ้าไม่ทราบว่าผลจากการยิงซันโวของเราครั้งนั้นทำให้พวกมันบาดเจ็บล้มตายลงไปเพียงไรรู้อย่างเดียวก็แต่ว่าจากการระดมยิงครั้งนั้นเองทำให้พวกมาซูบีและมนุษย์เสือดาวเลิกพยายามไปอีกนานดวงตะวันที่ขึ้นสูงและแสงแดดที่แผดกล้าทำให้อากาศที่เย็นเยือกอยู่เมื่อตอนเช้าเปลี่ยนเป็นอบอุ่นและในที่สุดก็ร้อนระอุครั้นแล้วความหิวกระหายก็ติดตามมาข้าพเจ้าได้ยินเสียงบ่นพึมพำจากโรเบโตซึ่งอยู่ถัดไปโดยไม่เห็นตัวกันต่อจากนั้นก็ร้อยเอกเรืองด็อกเตอร์สมิธและไมราตาเกิลหันมามองหน้าข้าพเจ้าพลางก็เอ่ยขึ้นว่าตั้งแต่เช้าน้ำท่าอาหารยังไม่ตกถึงท้องด้วยกันทั้งนั้นขืนอยู่อย่างนี้ต่อไปตลอดวันไหวหรือนายฉันกำลังนึกถึงข้อนั้นอยู่เหมือนกันตาเกิลข้าพเจ้าว่าโรเบโตอยู่เปล่าๆให้เข้าไปเอามาจากในถ้ำเถอะตาเกิลถอนใจอ๋อขืนใช้ไอ้ตีนโตเข้าไปก็เหมือนใช้ให้แมวไปหาปลานอกจากจะไม่ยอมกลับออกมามันจะฟาดเรียบแต่คนเดียวไม่ราฉันดีกว่าคุณสากพวกครูพวกผู้ชายอยู่คอยระวังทางนี้เถอะฉันจะเป็นพลาธิการและกองเสบียงมาโรเบโตมาช่วยกันผมลุกไม่ไหวซินยอร่าเจ้าหนุ่มลูกครึ่งคลางงั้นก็อย่าให้มันกินนายผู้ชายแท้ๆใจสอบเป็นปลาซิวไปได้ตะเกิ้ลพึมพำด้วยเสียงและสีหน้าตายไม่ราเธอต้องไหวโรเบโตในเวลาอย่างนี้ทุกคนต้องทำหน้าที่ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเร็วเข้าก่อนที่มาซูบีกับมนุษย์เสือดาวจะโจมตีอีกครั้งข้าพเจ้าคิดว่าคงจะเป็นด้วย เสียวสะดุ้งต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วและหวาดขึ้นในใจว่าจะเกิดขึ้นต่อไปมากกว่าเหตุผลอื่นใดที่ทำให้พวกโรเบอร์โตต้องปฏิบัติตามคำสั่งของไมราครั้งหนึ่งเมื่อได้อาหารและน้ำสถานการณ์ของเราค่อยดีขึ้นตั้งหน้าคอยรับการโจมตีจากศัตรูของเราด้วยความระมัดระวังต่อไปแต่จนกระทั่งตกบ่ายและใกล้เย็นทุกทีมาซูบีกับบริวารมนุษย์ยักษ์และยามินีกับมนุษย์เสือดาวของมันก็ยังไม่ลงมือร้อยเอกเรืองให้ความเห็นว่าบางทีความเสียหายที่มันได้รับจากการโจมตีสองครั้งนั้นอาจจะทำให้มันเข็ดหรือถอยกลับไปแล้วก็ได้คุณศักดิ์ผมยังสงสัยเห็นไหมราว่าความตายไม่เคยทำให้พวกนี้ท้อแท้หรือเสียขวัญง่ายๆร้อยเอกเรืองงั้นทำไมมันถึงได้เงียบอย่างกับไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีวี่แววอะไรไม่มีเสียงกระโตกกระตากนับจากการโจมตีครั้งสุดท้ายข้าพเจ้าข้อนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะมันควรรู้ดีว่ายิ่งใกล้ค่ำลงไปความได้เปรียบของมันจะลดน้อยลงเป็นลำดับขณะใดที่มนุษย์ค้างคาวของอวาโมออกทำการได้มันจะตกอยู่ในฐานะเป็นฝ่ายรับไม่ใช่ฝ่ายรุกและเสียเปรียบเรื่อยไปเพราะนี่ไม่ใช่ถิ่นของมันตะเกิ้ล เดี๋ยวเราก็ได้เห็นกันหรอกนายว่าไอ้พวกยักษ์พวกเสือเหล่านั้นยังอยู่ที่นี่หรือไปกันหมดแล้ว ร้อยเอกเรืองแกจะทำยังไงของแกตะเกิ้ล ตะเกิ้ลยักไหล่นายทหารเรืองคอยดูต่อไปก็แล้วกันกะเหรี่ยงชราถอดหมวกทรงกะลาป๋าปักขนนกการะเวกออกจากศีรษะของแกแล้วก็เสียบปากกระบอกปืนค่อยๆชูขึ้นไปเหนือก้อนหินที่กำลังกำบังอยู่อย่างช้าๆขยับเคลื่อนที่ไปมาอยู่เกือบห้านาทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจึงลดปากกระบอกปืนลงยกหมวกครอบศีรษะพลางก็ถอนใจเฮ้ยเห็นจะจริงอย่างนายทหารเรืองว่าเสียแล้วล่ะนายไอ้วายร้ายพวกนั้นหลอกให้เรานั่งตากแดดตากลมระวังมันเหนื่อยแทบตายเห็นไหมนายไม่มีอะไรสักหน่อยเดียวแกผุดลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหันโดยข้าพเจ้าไม่มีโอกาสจะห้ามทันบิดตัวและเหยียดขาซึ่งเมื่อยขบจากการนั่งจำเจอยู่ในท่าเดียวมาเกือบตลอดวันแล้วก็หันไปรอบๆกายมือชั้นนี้แล้วถูกคนป่าคนดงหลอกได้มาเถอะนายไปดูคุณย่ากันว่าแกเป็นอย่างไรแต่ทันใดที่แกหันหลังกลับนั่นเองเสียงหวีดอันเจนหูซึ่งแหวกอากาศมาทำให้ข้าพเจ้าใจหายวาบเพ่นเข้าไปรวบขากระเรียงชราไว้ล้มลงก็พอดีแกร้องลั่นเมื่อลูกธนูอันยาวดอกนั้นเสียบทะลุหมวกทรงกระป๋าหลากระเด็นหลุดไปจากศีรษะของแก เกือบจะในวินาทีเดียวกันเสียงกลองก็รัวสนั่นขึ้นก้มลงตะเกิ้ลมันมาอีกแล้วข้าพเจ้าร้องเตือนเจ็บใจนักไอ้ยักษ์ทรยศได้กระเรียงชราขบฟันถ้าจะไม่ได้การเสียแล้วล่ะคุณศักดิ์ร้อยเอกเรืองหันมาบอกคราวนี้เราถูกกระนาบทั้งสองด้านเลย คุณกับตาเกิลคุมทางนี้ไว้ผมจะไปช่วยหมอกับไมราทางโน้นโรเบโตสั่นไปทั้งตัวเหมือนคนเป็นไข้ช่วยอะไรเราไม่ได้เลยข้าพเจ้าร้องบอกเขาระวังหน่อยนายตาเกิลว่าถ้าไอ้ตีนโตยิงยักษ์ไม่ได้ก็อย่าให้มันมายิงพวกเราเข้าข้าพเจ้าระมัดระวังข้อนั้นอยู่แล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อคลานผ่านที่กำบังซึ่งโรเบโตนั่งสั่นเทิมเหมือนผีเข้าอยู่ก็หยิบปืนสั้นกระบอกนั้นมาเสียจากมือของเขาต่อจากนั้นก็เลยไปที่ด็อกเตอร์สมิธและไมราขณะนั้นทั้งสองสามีภรรยากำลังระดมยิงอย่างเร็วไปที่ไหล่เขาตรงหน้าซึ่งหาฝนลูกธนูเหล่านั้นปลิวมาโดยไม่เห็นตัวศัตรูของเราเช่นเดียวกันดวงตะวันที่ลับไหล่เขาไปข้างหลังยิ่งทำให้ภูมิประเทศตอนนั้นมืดลงและเต็มไปด้วยเงายิ่งขึ้นเสียงปืนของพวกเราทั้งสองด้านดังราวกับเสียงประทัดแตกแต่ก็ไม่สามารถจะยับยั้งหาฝนลูกธนูซึ่งพลั่งพลูลงมาจากบนลานที่เราอยู่ให้ยุติได้ชั่วขณะหนึ่งไมราหยุดยิงพลางก็หันมาบอกข้าพเจ้าสีหน้าของหล่อนเต็มไปด้วยความหนักใจฉันคิดว่าที่นี่ร้อนเกินไปเสียแล้วค่ะคุณศักดิ์ถึงอย่างไรเราก็ต้องตั้งรับไว้ไม่ได้อีกนานงั้นเราจะถอยไปตั้งรับที่ปากถ้ำไมราผมคิดว่าที่นั่นแนวต้านทานของเราจะแคบเข้ากำลังยิงของเราจะเพิ่มขึ้นไม่ราแต่ถ้าเรารักษาแนวนั้นไว้ไม่ได้อีกข้าพเจ้ากว่าจะถึงเวลานั้นเวลาก็คงค่ำตามที่อวาโมขอร้องไว้ไม่รา ฉันสงสัยเหลือเกินคุณศักดิ์ว่าอาวาโมจะช่วยอะไรได้ในเมื่อตอนฉันเข้าไปเอาน้ำในถ้ำครั้งสุดท้ายยังเห็นนอนไม่ได้สติแล้วก็มนุษย์ค้างคาวจะช่วยอะไรเราได้ในเมื่อไม่มีอาวาโมเป็นคนสั่งขณะนั้นเองเราก็ได้ยินเสียงอวาโมหัวเราะดังก้องออกมา <laughs> ข้ายังอยู่ลูกรักข้ายังอยู่ลูกรักเจ้าไม่ต้องกลัวมาซูบีจะไม่มีมาซูบีจะไม่ล้ำเข้ามาถึงที่นี่มาซูบีจะต้องถอยกลับไปแต่นี้ไม่มีอาวุธอะไรของมันจะทำอันตรายข้าได้อวาโม ไมราและข้าพเจ้าอุทานเป็นเสียงเดียวกันด้วยความประหลาดอัศจรรย์ใจอย่างบอกไม่ถูกข้าพเจ้าเหลียวกลับไปก็แลเห็นหญิงชราเดินออกมาจากถ้ำนั้นพร้อมด้วยร่างที่สูงตระหง่านอยู่ภายในเสื้อผ้าชุดสีขาวคลิทองชายลากถึงดินพร้อมด้วยผมที่ปล่อยยาวสยายในตาทั้งคู่หลีปลือใบหน้าของแกปราศจากความรู้สึกเหมือนถูกสะกดโลหิตสดๆอาจจะยังปรากฏเปลอะเป็นดวงอยู่ตามเสื้อผ้าแต่ไม่ปรากฏลูกธนูดอกนั้นเสียบอยู่ที่ท้องอีกต่อไปที่น่าประหลาดอัศจรรย์เหนือสิ่งอื่นใดก็เพราะว่าตลอดเวลาลูกธนูที่ปลิวว่อนลงมาจากไหล่เขาทั้งสองข้างมิได้สัมผัสร่างกายแกแม้แต่น้อยทุกลูกผ่านไปมิฉะนั้นก็ตกลงแทบเท้า แกก้าวช้าๆทุกอริยบทเหมือนคนที่อยู่ในความเคลิ้มฝันทันใดที่ถึงกลางลานเหนือหน้าผานั่นเองแกก็หยุดพลางก็ยกมือชี้ไปที่ไหล่เขาด้านหนึ่งร้องขึ้นว่า <laughs> มาซูบีมาซูบีเจ้ายังมีเวลาเหลืออยู่อีกเพียงเล็กน้อยที่จะพาชีวิตกลับไปข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งก่อนที่มันจะสายกลับไปเสียมาซูบีกลับไปพร้อมกับยามินีสหายของเจ้าและมนุษย์เสือดาวกับบริวารของมันเสียงหัวเราะดังลั่นเป็นคำตอบมาจากเนินเขาซึ่งรกทึบข้างหน้า <laughs> แกยังไม่ตายอีกเหรืออวาโม อยู่ต่อไปทำไมให้มันทุกข์ทรมานอภินิหารหรือเวทมนต์ช่วยอะไรไม่ได้หรอกอวาโม <laughs> อีกครั้งหนึ่งที่ลูกธนูปลิวลงมาจากไหล่เขาลูกนั้นราวกับห่าฝนแต่ไม่มีเลยจนดอกเดียวที่จะกล้ำกลายเข้าไประคายผิวของหญิงชราแกแหงนหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างท้าทายพลางก็หัวเราะเสียงงอหาย <laughs> หมดโอกาสเสียแล้วที่อาวุธของเจ้าจะทำอันตรายข้าได้มาซูบีดีละข้าให้โอกาสแก่เจ้าเป็นครั้งสุดท้ายแต่เจ้าก็ปฏิเสธเสียเพราะฉะนั้นก็จงรับเคราะห์กรรมจากความชั่วช้าของเจ้าต่อไป <laughs> ชั่วขณะหนึ่งแกหลับตาเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องบนริมฝีปากขมุบขมิบเหมือนท่องบนมนต์คาถาอะไรอยู่ราวอึดใจใหญ่ๆแสงอาทิตย์ลำสุดท้ายก็ลับไหลเขาลงไปแล้วยังพุ่งขึ้นไปจับท้องฟ้าแจ่มใสทุกหนทุกแห่งไม่มีเขาเมฆไม่มีวี่แววว่าจะเกิดพายุหรือฝนตกแต่ทันใดที่อวาโมลืมตายกมือชี้ขึ้นไปที่ท้องฟ้าพลางก็กระทืบเท้าติดๆกันสามครั้งนั่นเองเสียงอัศนีบาทก็ฟาดเปรี้ยงลงมาภายในพริบตานั้นท้องฟ้าอากาศและธรรมชาติโดยรอบเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันแสงสว่างซึ่งแดงฉานอยู่เมื่อสักครู่เลือนสลัวลงเพราะเมฆหมอกที่ลอยมาบดบังเสียงพายุพัดแรงดังลั่นสนั่นป่าเสียงฟ้าร้องเคลือนแว่วมาแต่ไกลสายอสุนีบาตแลบแปลบปราบอยู่ทั่วทิศอากาศเย็นจัดลงทุกทีทันใดนั้นเองฝนก็พรำลงมาอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินเสียงฟ้าฟาดเปรี้ยงลงไประยะใกล้พอสิ้นเสียงกังวานของมันอวาโมก็หัวเราะลั่น <laughs> ดูมาซูปีดูให้ดี ก่อนที่เจ้าจะไม่มีโอกาสดูอีกต่อไปใครบ้างที่ทำได้อย่างข้าผู้มีชื่อว่าอวาโมสามารถบังคับลมฝนบังคับฟ้าให้พาและบังคับฝนให้ตกดูเสียให้เต็มตาเพราะประเดี๋ยวสายฟ้ามันจะลงฟาดตรงต้นบันซ่าที่เจ้ากำลังยืนกำบังอยู่ <laughs> อย่า อย่าอาวาโม เสียงของเจ้าหัวหน้าลัทธิเผ่ามาซูบีเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกตกใจอย่าทำข้าผู้จะขออยู่ในคำสั่งและบังคับบัญชาของแกอีกต่อไปข้าเชื่อแล้วมนต์ของแกยังไม่เสื่อมสายตาของข้ายังแลเห็นไกลข้าเชื่อว่าไม่มีใครจะมีอำนาจมากเหนือแกอวาโมได้ฟังก็หัวเราะและหัวเราะอยู่นาน <laughs> สันดานอันธพาลอย่างเจ้าไม่เคยพูดกันดีๆได้เจ้าไม่เคยรู้จักคำว่าสัจจะหรือความเมตตาปราณีคืออะไรภาษาเดียวที่เจ้าจะเข้าใจก็คืออำนาจกี่ครั้งแล้วที่เจ้าบอกเราอย่างนั้นให้คำมั่นสัญญาอย่างนั้นและกี่ครั้งแล้วที่เจ้าทำลายมันใครจะเชื่อเจ้า <laughs> มาซูบีคราวนี้ข้าขอสาบานเป็นครั้งสุดท้าย อวาโมสายเสียแล้วมาซูบี จะไม่มีครั้งสุดท้ายสำหรับเจ้าอีกต่อไปข้าบอกแล้วว่าเจ้าจะต้องตายอวาโมไม่เคยพูดอะไรนอกจากความจริง <laughs> หญิงชราเงยหน้ารับสายฝนที่โปรยเป็นละอองลงมาไม่มีใครสามารถจะแลเห็นสีหน้าของแกในแสงสลัวของเพลาใกล้พลบค่ำขณะนั้นได้แกยกมือทั้งสองขึ้นชูไปเบื้องบนพลางก็กระทืบเท้าอีกสามครั้งทันใดนั้นเองแสงสว่างสีเขียวปัดก็แลบปราบขึ้นที่ไหล่เขา ซึ่งเสียงมาซูบีดังมาปรากฏเสียงเปรี้ยงสนั่นดังสะเทือนเลือนลั่นก้องสะท้อนกลับไปกลับมาอยู่ระหว่างหน้าผากับเนินเขาตรงกันข้ามท่ามกลางกังวานของมันซึ่งกำลังจะเลือนหายไปนั่นเองมาซูบีร้องขึ้นจนเสียงหลงข้ากลัวแล้วอาวาโมโปรดอย่าได้ทำอันตรายข้าอีกต่อไปข้ายังไม่อยากตายข้ายังอยากมีชีวิตอยู่จะให้ข้าทำอะไรข้าก็ยอมทุกอย่างขอแต่อย่าเพิ่งทำให้ข้าตายอวาโมหัวเราะงอหายเมื่อเอ่ยอีกครั้งแกเน้นถ้อยเน้นคำช้าๆ <laughs> ในที่สุดเจ้าก็ไม่ต่างไปกว่าพ่อของเจ้าที่คนอื่นเจ้ารังแกได้รังแกเอาไม่เคยคิดว่าใครเขาจะได้รับความเจ็บปวดชอกช้ำทรมานสักเพียงใดแต่ถึงทีตัวเองกลับกลัวตายเพราะความขี้ขลาดตาขาวเจ้าอย่าอยู่ไปให้หนักโลกเลยมาซูบีตายเสียเดี๋ยวนี้เถิดอย่าทำข้าอาวาโมมาซูบีร้องสุดเสียงขออย่าให้ข้าตายด้วยสายฟ้าฟาดมันหวาดเสียวเกินไปโหดร้ายทารุณเกินไป <laughs> เปล่ามาซูบีสายฟ้าฟาดจะทำให้เจ้าตายง่ายดายเกินไปรวดเร็วเกินไปไม่ทันรู้ว่าความเจ็บปวดคืออะไร ทรมานคืออะไรเจ้าไม่ควรจะตายดีอย่างนั้นไม่งั้นเมื่อกี้เราก็ไม่เว้นชีวิตเจ้าไว้เจ้าจะต้องตายช้ามาซูบีตายไปทีละน้อยถูกเชือดเนื้อเถือหนังทีละนิดโลหิตสีแดงจะออกจากร่างกายที่หมดทีละหยดจนกว่าเจ้าจะหมดแรงและที่สุดหมดลมหายใจ <laughs> อวาโมโปรดกรุณาข้าบ้าง ข้าจะกรุณาเจ้ามาซูบีฟังสินั่นเสียงอะไรทุกคนได้ยินเสียงเป่าเขาดังมาแต่ไกลติดติดกันอยู่สักครู่ก็แผ่วลงแล้วก็มีเสียงหอนของมนุษย์ค้างคาวติดตามมามาซูบีร้องเสียจนฟังไม่เป็นภาษาคนช่วยด้วยอวาโมอวาโม ข้าช่วยเจ้าแล้วมาซูบีข้าจะช่วยด้วยความเมตตาปราณีข้าจะมอบชีวิตของเจ้าและบริวารของเจ้ากับยามินีและบริวารของมันให้อยู่ในความกรุณาของมนุษย์ค้างคาวบริวารของข้าอวาโมอวาโมเมตตาข้าบ้างเสียงของมาซูบีดังมาเป็นครั้งสุดท้ายครั้นแล้วก็หายไปเพราะถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะแหลมของอวาโมพอแผ่วลงก็มีเสียงหอนของมนุษย์ค้างคาวสนั่นหวั่นไหว ในท่ามกลางความมืดเหมือนสีหมึกซึ่งหว่านลงมาปกคลุมโดยเร็วเราไม่สามารถจะแลเห็นได้ว่าอะไรเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์ค้างคาวกับมนุษย์ยักษ์เผ่ามาซูบีและมนุษย์เสือดาวเหล่านั้นเสียงเป็นอย่างเดียวที่เราพอจะประมาณได้ถึงความดุเดือดของการต่อสู้ซึ่งเป็นไปอย่างฉกาจฉกรรจ์และทำนองเดียวกันกับแสงสว่างในเวลากลางวันเป็นความเสียเปรียบของมนุษย์ค้างคาวความมืดในเวลากลางคืนก็เป็นความเสียเปรียบของมนุษย์เสือดาวและมนุษย์เผ่ามาซูบีอย่างไม่มีทางจะทดแทนหรือชดใช้กันด้วยปริมาณของจำนวนและอาวุธอวสานเห็นกันตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้นและผลของมันก็ลงเอยอย่างที่เราคาดหมายภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้นพวกมาซูบีและมนุษย์เสือดาวก็แตกร่นระส่ำระสายหนีเตลิดกระเจิดกระเจิงลงไปในหุบลึกข้างล่างเพียงซุกซ่อนซ่อนอยู่จากคมเล็บและเขี้ยวของมนุษย์ค้างคาวจนกว่าจะรุ่งสว่างกลางวันอันเป็นเวลาและหนทางเดียวที่จะหนีรอดกลับไปสู่ภูมิลำเนาเดิมของมันได้ด้วยความปลอดภัยตลอดเวลาร่างอันสูงตระหง่านและเป็นสง่าของหญิงชรายังยืนขาวโพลนอยู่ในความมืดนั้นฝนที่ตกพรำหยุดสนิทท้องฟ้าก็แจ่มกระจ่างและใสดาดาดไปด้วยดวงดาวส่องแสงระยิบระยับลมที่พัดแรงกลับสงบนิ่งแม้แต่ใบไม้ก็ไม่ไหวติงอย่างเดียวที่ยังคงอยู่ในสภาพเดิมก็เพียงแต่อากาศอันเย็นยะเยือกเพราะอยู่ในที่สูงเท่านั้นทันใดที่เสียงของการต่อสู้อันตรธานไปสู่หุบเขาข้างล่างนั่นเองอวาโมก็หันกลับมากวักมือเรียกไมรามาเถอะลูกรักเจ้าและเพื่อนๆของเจ้าคงจะหิว เขาคงจะจัดอาหารและเมรัยไว้พร้อมแล้วจงบำเพ็ญตนให้เป็นสุขสนุกใจ เมื่องานในหน้าที่สำเร็จลง <laughs> ตรงนี้คุณย่าพูดจาน่าฟังตะเกิ้ลพึมพำได้ยินเข้าแล้วที่เหนื่อยก็หายที่นายก็รักเจ้าแก่มันว่าอะไรของมันอวาโมหันมามองกะเหรี่ยงชราอย่างสงสัยไมราได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> อ๋อซามอเกิลคิดถึงเมรายจนน้ำลายสอนะอาวาโม <laughs> แล้วก็บอกแกหน่อยคุณนายว่าแกอะไรได้ตาเกิ้ลยังไม่ถึงร้อยขวบด้วยซ้ำไปตาเกิ้ลกระซิบอาวาโมไม่ได้สนใจต่อวาจาของกะเหรี่ยงชราแกหันหน้ามองลงไปในหุบเขาแล้วก็หัวเราะเบาๆ <laughs> ข้าหวังว่ามาซูบีคงจะรอดไปได้โอ้รอดไปได้ไหนอาวาโมจะเอามันถึงตายไม่ราเลิกคิ้วอาวาโมถอนใจ เฮ้ยเปล่าเลยใจข้าไม่เจตนาอย่างนั้นเพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ตายของมันแล้ววันตายก็ยังไม่ใช่วันนี้ท่านคิดว่ามาซูบีจะไม่รวบรวมกำลังกลับมารังควานเราอีกหรืออาวาโมข้าพเจ้าถาม อาวาโมหัวเราะ <laughs> ไม่มาแน่ในพรานใหญ่ปาฏิหาริย์ที่เราแสดงให้มันเห็นในวันนี้จะทำให้มาซูบีเข็ดไปจนวันตาย ที่หมายของมันต่อไปไม่ใช่ที่นี่แต่เป็นที่อื่นดีละกลับเข้าไปข้างในเถอะทุกคนต้องการกินต้องการดื่มก่อนที่จะพักผ่อนนอนหลับต่อไปแสงไฟที่สว่างไสวและความอบอุ่นภายในคูหาอันกว้างขวางทำให้เรารู้สึกเหมือนย่างจากโลกหนึ่งไปอีกสู่โลกหนึ่ง เครื่องดื่มและอาหารซึ่งผ่านลำคอลงไปก็ทำให้เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในวันนั้นผ่านไปอยู่ในอดีตอันแสนไกลอวาโมมิได้พบกับเราอีกเลยในคืนนั้นนับแต่แยกทางกันสู่คูหาใหญ่รูปท้องพระโรงตรงไปยังคูหาส่วนตัวของแกไม่มีใครรู้นอกจากไมราว่าแกเข้าไปทำอะไรอยู่ที่นั่นนอกจากสันนิษฐานจากเสียงสวดมนต์ที่พึมพำแว่วมาว่าแกกำลังจำศีลภาวนาต่อมาในราวเที่ยงคืนข้าพเจ้าจึงตื่นขึ้นด้วยเสียงเป่าเขาอีกครั้งครั้นแล้วมนุษย์ค้างคาวต่างก็บินทยอยกลับเข้ามาในถ้ำทีละฝูงสองฝูงแสดงว่าการติดตามล่าพวกยักษ์มาซูบีและมนุษย์เสือดาวได้สิ้นสุดยุติลงไมราซึ่งผวาลุกขึ้นนั่งในเวลาไล่เลี่ยกันหันมาทางข้าพเจ้าพลางก็พึมพำว่า ฉันหวังว่ามาซูบีกับพวกเราคงจะไม่พบกันอีกคุณศักดิ์นอกจากอวาโมจะทำนายผิด แม่เฒ่าอวาโมหมายถึงอะไรกันครับไมราที่แกพูดถึงอนาคตของมาซูบีและอวสานของมันไมราถอนใจ ฉันแปลไม่ออกเหมือนกันคุณศักดิ์ว่าแกหมายถึงอะไรแต่ฟังดูก็เหมือนว่าอวาโมกับมาซูบีจะต้องพบกันอีกแต่เป็นที่อื่นไม่ใช่ที่นี่และพบกันที่ไหนและเมื่อไหร่ที่นั่นและวันนั้นแหละจะเป็นวันตายของมาซูบีตะเกิ้ลซึ่งพลิกตัวลืมตาเปลืออยู่เพราะฤทธิ์เมรัยพื้นเมืองซึ่งแกดื่มเข้าไปเกินขนาดตั้งแต่ข้าพเจ้าแรกตื่นแล้วก็ถอนใจยาวพลางเอ่ยขึ้นเสียงอู้อี้ว่า ไอ้ตาเกิ้ลอยากอยู่ด้วยเหลือเกินในที่และเวลาอย่างนั้นเพื่อเชียร์คุณย่าและเพื่อดูไอ้มาซูบียักษ์วัดแจ้งถูกฆ่าตาย ตาเกิ้ลสงสัยอยู่อย่างเดียวแต่ว่า แกจะสามารถใช้สายฟ้าฟาดมันได้จริงๆหรือนาย ข้อนั้นการเดาของแกใช้ได้ทีเดียวเท่าๆกับฉันตาเกิ้ล ข้าพเจ้าหัวเราะเพราะเหตุการณ์เมื่อตอนเย็นปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเราด้วยกันทุกคน ตาเกิ้ล สามารถเรียกลมให้พัดเรียกฝนให้ตกเรียกฟ้าให้ผ่าถ้าไม่เห็นด้วยตาจริงๆพระอินทร์เขียวๆลงมาบอกตาเกิ้ลก็ไม่เชื่อไม่รา ถึงงั้นฉันก็ยังไม่อัศจรรย์เท่ากับแกถูกธนูดอกนั้นของมาซูบีแล้วไม่ตายอัศจรรย์เหนือสิ่งอื่นใดก็เพราะกลับออกไปคราวหลังหอกและธนูของพวกมาซูบีกลับมนุษย์เสือดาวพุ่งและยิงมาราวกับห่าฝนไม่ละแคะระคายผิวของแกเลยข้าพเจ้าถอนใจ เฮ้ยนั่นเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ไม่มีใครอธิบายถูกและยังเป็นความลึกลับอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้คุณเคยไปทำงานอยู่ในอินเดียระหว่างสงครามไมราผมคิดว่าคุณคงเคยพบพวกโยคี ไมราอ๋อแน่ทีเดียวค่ะคุณศักดิ์เราพบพวกโยคีมากเหลือเกินในอินเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามป่าและเขาที่ห่างจากเมืองออกไปข้าพเจ้าผมยังไม่เคราะห์ดีอย่างคุณเพียงแต่ได้อ่านรายงานของนักสำรวจที่มีชื่อเสียงเป็นที่เชื่อถือได้หลายคนเล่าถึงอิทธิปาฏิหาริย์ของโยคีเหล่านั้นบางคนอยู่ยงคงกระพันหอกดาบแทงฟันไม่เข้าบางคนงูเห่างูจงอางกัดไม่ตายบางคนจำศีลภาวนาเป็นเวลาหลายๆเดือนโดยอาหารไม่เคยตกถึงท้อง นักสำรวจบางคนไปไกลถึงกับว่าโยคีที่ตบะแก่กล้าจริงๆเหาะเหินเดินอากาศบังคับธาตุทั้งสี่ได้ แต่ที่แน่นอนก็คือนักวิทยาศาสตร์หลายคนทดลองให้แกกินเข็มเศษแก้ว และแม้กระทั่งยาพิษอย่างแรงก็ไม่ปรากฏว่าเป็นอันตรายแต่อย่างไร คุณอธิบายอิทธิปาฏิหาริย์ของโยคีเหล่านั้นได้ก็จะอธิบายเหตุการณ์ที่ปรากฏแก่สายตาเราเมื่อเย็นนี้ได้ตลอดไม่ราถอนใจ ฉันเข้าใจความหมายของคนคนศักดิ์แต่ในโลกนี้ยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างเหลือเกินที่ยังเป็นเพียงความลึกลับอยู่กี่แสนปีมาแล้วความลับในเรื่องพลังปรมาณูจึงเปิดเผยขึ้นได้มนุษย์ต้องใช้เวลากี่สิบศตวรรษจึงจะหาทางพิสูจน์สำเร็จว่ามีทางไปที่โลกพระจันทร์แต่สิ่งใดที่นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายของโลกยังไม่สามารถจะบอกถูกคนเล็กๆอย่างฉันจะไปสามารถอธิบายได้อย่างไรอย่าไปอธิบายมันเลยคุณนายปล่อยให้มันเป็นความลึกลับอยู่อย่างนั้นแหละดีมีรสชาติกว่ากันแล้วก็ฝันสนุกดีตะเกิลชอบเหมือนยังอยู่ในสมัยพระรามทำศึกกับเจ้ากรุงลงกาปล่อยให้คุณย่าอวาโมแสดงอภินิหารของแกต่อไปกะเหรี่ยงชราพูดแล้วก็ยกมือขึ้นป้องปากหาวอดฉันเข้าใจความหมายของเขาเหมือนกันซามอเกิลไม่ราหัวเราะคนเราชอบความฝันมากกว่าความจริงเพราะมันชวนให้สบายใจมากกว่ากันถึงงั้นฉันก็ยังอดหวั่นใจอยู่ข้อหนึ่งไม่ได้คุณศักดิ์ข้าพเจ้าข้อไหนครับไมราไมราวาจาที่มาสุบิมันบอกอวาโมไว้แกอาจจะชักลูกธนูดอกนั้นออกมาจากท้องของแกได้และแกอาจจะยังมีชีวิตอยู่ไม่ตายในขณะนี้แต่หัวธนูที่ทำด้วยฟันปลายังฝังอยู่ข้างในจะทรมานแกต่อไปฉันสังเกตเห็นข้อนั้นได้ดีจากสีหน้าและในตาของแกตะเกิลไอเรื่องเกิดแก่เจ็บตายนี่คนเก่งยังไงก็หนีไม่พ้นคุณยายอย่างตะเกิลนี่ไม่ต้องถึงสองร้อยปีอย่างคุณย่าเพียงอายุครึ่งเดียวของแกก็พอใจแล้วอยู่นานไปเตะปี๊บไม่ดังอยู่ไปทำไม เสียงฟ้าร้องดังมาแต่ไกลไมราสมิธเงี่ยหูฟังอยู่หน่อยหนึ่งครั้นแล้วก็ถอนใจพึมพำออกมาว่า ฮ่าคราวนี้ไม่ใช่อภินิหารของอวาโมแน่แต่เป็นสัญญาณว่าฤดูฝนในป่านี้กำลังจะมาเพราะฉะนั้นเราไปถึงป่าหัวได้เร็วเท่าไหร่จะเป็นการดียิ่งขึ้นเพียงนั้นข้าพเจ้าแต่นั่นคุณบอกแม่เฒ่าอวาโมแล้วไม่ใช่หรือครับไมราไมราค่ะฉันคิดว่าแกเข้าใจความจำเป็นของเราเหมือนกันยิ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้แกคงจะกระตือรือร้นให้เราไปถึงที่นั่นเร็วขึ้น เสียงฟ้าร้องคลืนมาอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นปลุกให้โรเบโตซึ่งนอนเงียบกริบหลับเหมือนตายมาตลอดเวลาถลันลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันพลางก็ร้องออกมาสุดเสียงว่า ข้ากลัวแล้วอวาโมข้าผู้มีนามว่าโรเบโตจะไม่ผิดคำมั่นสัญญาท่านอีกต่อไปข้ากลัวแล้วอวาโมอวาโมอย่าทำอันตรายข้าใครจะทำอันตรายอะไรแกนายตินโตกะเหรี่ยงชราหันไปดูไมรายิ้มละไมนั่นโรเบโตละเมอนะซามอร์เกิลเหตุการณ์เมื่อกลางวันคงจะยังฝังใจอยู่เหลือเกินหลับต่อไปโรเบโตหลับต่อไปเหมือนเด็กว่าง่ายที่ได้รับคำสั่งจากพี่เลี้ยงนางนมเจ้าคนนำทางลูกครึ่งเลือดผสมเอนตัวลงนอนบนหนังเสือลายตลับอย่างเก่าชั่วเวลามินานก็หลับต่อไปใหม่